ในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับโมเดล AI ใหม่ๆเนี่ยรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังมีดีลลับๆ ที่กำลังจะเปลี่ยนโลก AI ไปตลอดกาลเกิดขึ้นอยู่ และมันคือความร่วมมือระหว่าง Google กับ Foxconn ครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ การแข่งขันในโลก AI ตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ว่าใครมีโมเดลที่ฉลาดที่สุดอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องของซอฟต์แวร์หรืออัลกอริทึมเลย แต่คอขวดจริง ๆ มันคือเรื่องที่เบสิกมากๆ นั่นก็คือใครสร้างของได้เร็วกว่ากัน
ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิด มันคือเรื่องของความเร็วในการสร้าง นี่แหละ พูดง่ายๆ ก็คือสนามรบมันเปลี่ยนไปแล้ว จากการแข่งกันที่สมอง มาเป็นการแข่งกันที่กล้ามเนื้อแทน จากการเขียนโค้ดมาเป็นการปั๊มของออกจากโรงงาน และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาดูกันวันนี้
เราจะมาแง้มดูดีลลับนี้กันนะครับ ซึ่งมันมี 2 ฝั่ง ฝั่งหนึ่งคืออาวุธของ Google และอีกฝั่งก็คือโรงงานของ Foxconn ครับ ซึ่งพอ 2 อย่างนี้มารวมกันนะ โอ้โห มันกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับโลก AI ในยุคนี้เลยก็ว่าได้
ลองดูการจับคู่นี้สิครับ มัน perfect มากจริง ๆ Google เนี่ยเขาคือสมองของวงการ มีทั้งซอฟต์แวร์ โมเดล AI แล้วก็ยังออกแบบชิปเองได้อีก ในขณะที่ Foxconn คือกล้ามเนื้อขนาดแท้ เป็นเจ้าแห่งการผลิตการประกอบฮาร์ดแวร์ในสเกลที่แบบไม่มีใครทำได้เท่านี้อีกแล้ว มันเหมือนกับว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยเกิดมาเพื่อกันและกันเลยครับ
แล้วอาวุธลับที่ว่าของ Google คืออะไร นี่เลยครับ ชิปที่ชื่อว่า Ironwood หรือ TPUv7 คือมันไม่ใช่แค่ชิป AI ทั่วไปนะครับ แต่มันถูกออกแบบมาสำหรับงานที่เรียกว่า inference โดยเฉพาะ อธิบายง่ายๆ ก็คือทุกครั้งที่เราพิมพ์อะไรลงใน Google Search หรือคุยกับ Gemini เนี่ย เบื้องหลังมันต้องใช้พลังประมวลผลมหาศาลเพื่อหาคำตอบให้เรา ชิป Ironwood นี่แหละครับ ถูกสร้างมาเพื่อทำให้กระบวนการนี้มันถูกลงแบบฮวบฮาบเลย
แล้วเจ้า Ironwood เนี่ยมันดียังไง คือมันกินไฟน้อยแต่แรงมาก สามารถเอาไปต่อกันเป็น super pod ที่มีชิปเป็นพันๆตัวได้ แต่ที่เด็ดที่สุดเลยนะ คือมันทำให้ต้นทุนต่อคำตอบที่ AI ให้เราเนี่ยถูกลงแบบสุดๆ และที่สำคัญไม่แพ้กัน Google ไม่ต้องไปต่อคิวรอซื้อชิป GPU ของ NVIDIA ที่ตอนนี้ใครๆก็แย่งกันอีกต่อไปแล้ว ซึ่งการไม่ต้องรอนี่แหละครับ มันคือความเร็วที่ทิ้งห่างคู่แข่งไปหลายขุมเลย
โอเค ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง Foxconn ครับ หลายคนอาจจะยังติดภาพว่าเขาประกอบ iPhone ใช่ไหมครับ ลืมภาพนั้นไปก่อนเลย เพราะตอนนี้ Foxconn กำลังเปลี่ยนโฉมตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือ กลายเป็นโรงงาน AI ของโลกไปแล้วครับ คือเขาผลิตทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ ตู้แร็ก ไปจนถึงระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวที่โคตรจะซับซ้อน เพื่อเห็นภาพนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน ตอนนี้เนี่ย Foxconn ประกอบตู้แร็ก AI ได้สัปดาห์ละ 1,000 ตู้ 1,000 ตู้นะครับต่อสัปดาห์ ซึ่งนี่ก็ว่าเยอะแบบบ้าคลั่งแล้วนะ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะเป้าหมายต่อไปของเขาคือการเพิ่มกำลังการผลิตเป็น 2 เท่าครับ เป็น 2,000 ตู้ต่อสัปดาห์ ภายในปี
2026 นี่คือตัวเลขที่ผมบอกเลยว่า ไม่มีใครในโลกนี้ทำได้ ไม่มีเลย 2,000 ตู้ต่อสัปดาห์ อาจจะยังนึกภาพไม่ออก งั้นลองคิดแบบนี้ครับ ถ้าเขาทำได้ตามเป้านะ ในเวลาแค่ 3 ปี โลกเราจะมีชิป AI เพิ่มขึ้นมาอีกเกือบ 100 ล้านตัว 100 ล้านตัวนะครับ นี่มันคือการเปลี่ยนโฉมโครงสร้างพื้นฐานของโลกดิจิทัลแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย มาถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วทำไมบริษัทใหญ่อย่าง Google ที่ออกแบบชิปเองได้เนี่ย ถึงต้องไปจ้าง Foxconn ด้วยล่ะ ทำไมไม่ทำเองทั้งหมดเลย คำตอบมันซ่อนอยู่ในความซับซ้อนของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI นี่แหละครับ คำถามมันก็ตรงไปตรงมาเลยครับ ทำไม Google ไม่สร้างเซิร์ฟเวอร์เองซะเลยล่ะ คำตอบของคำถามนี้นะครับ ที่จะทำให้เราเห็นว่าการสร้าง AI จริง ๆ เนี่ย มันมีอะไรมากกว่าแค่การออกแบบชิปเยอะเลย ก็เพราะว่าในตู้ Rack AI 1 ตู้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชิปไงครับ แต่มันคือการเอาทุกอย่างมายำรวมกัน ทั้งระบบไฟ 800 โวลต์ ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวสุดล้ำ พัดลมแรงดันสูง ระบบเน็ตเวิร์กพิเศษ คือมันมีรายละเอียดเยอะมาก ไปจนถึงการทดสอบการสั่นสะเทือน ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นงานวิศวกรรมการผลิตที่ Google ไม่มีทางทำเองได้ในสเกลระดับเป็นแสนๆตู้ต่อปีแน่นอนครับ มันคนละศาสตร์กันเลย มีคนเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพมากเลยครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ Foxconn ทำเนี่ยคือการส่งมอบตู้ rack แบบที่เสียบปลั๊กแล้วใช้ได้เลย คือยกไปตั้งใน Data Center ได้ทันที มันเหมือนกับการที่เราสั่งเฟอร์นิเจอร์ไอเกียมาประกอบที่บ้าน แต่นี่คือสเกลระดับประเทศ ซึ่งในโลก AI ตอนนี้ความเร็วในการติดตั้งนี่แหละครับสำคัญกว่าความแรงของชิปด้วยซ้ำไป โอเค พอเห็นภาพรวมแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดีลนี้มันจะส่งผลกระทบ หรือสร้างแรงสั่นสะเทือนอะไรให้กับวงการ AI บ้าง เพราะแน่นอนว่าเรื่องมันไม่ได้จบแค่ 2 บริษัทนี้แน่ ๆ ครับ ถ้าเรามาไล่ดูทีละเจ้าเลยนะสำหรับ Google เองชัดเจนเลยว่า เขาจะพึ่ง Nvidia น้อยลง ขยายสเกลได้เร็วขึ้น ถูกขึ้น ส่วน Nvidia ถึงแม้จะเหมือนมีคู่แข่งเพิ่ม แต่ก็น่าสนใจว่า Foxconn ก็เป็นพาร์ทเนอร์ผลิตให้ Nvidia เหมือนกันนะ ทีนี้แรงกดดันก็จะไปตกอยู่ที่คู่แข่งคลาวด์เจ้าอื่นครับ ทั้ง AWS Azure ต้องรีบหาทางขยับตัวให้เร็วเท่า และสุดท้าย ผู้เล่นหน้าใหม่ๆ ก็อาจจะยิ้มเลย เพราะพอโครงสร้างพื้นฐานมันเข้าถึงง่ายขึ้น การจะเข้ามาในตลาดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนเดิมอีกต่อไป สรุปง่ายๆเลยก็คือ กติกาของเกม AI มันเปลี่ยนไปแล้วครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเกมนี้วัดกันที่ว่าใครมีโมเดล AI ที่ฉลาดที่สุด คนนั้นชนะ แต่เกมใหม่นี้มันวัดกันที่ว่าใครสร้างและติดตั้งโครงสร้างพื้นฐานได้เร็วที่สุด คนนั้นแหละครับคือผู้ชนะ มันคือการเปลี่ยนจากเกมของสมอง ไปเป็นเกมของกล้ามเนื้ออย่างสมบูรณ์แบบ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปล่ะ แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ เรามี 5 สัญญาณสำคัญที่ต้องคอยจับตาดูครับ ซึ่งถ้าเราตาม 5 ข้อนี้ทัน เราจะพอเห็นภาพเลยว่าเกมนี้มันจะไปในทิศทางไหน
ข้อแรกเลยต้องรอดูว่า Google จะออกมาประกาศอย่างเป็นทางการไหมว่า Foxconn คือ partner หลัก 2. Foxconn จะออกมาประกาศข่าวดีว่าทำยอดผลิตได้ 2,000 ตู้ต่อสัปดาห์ได้เมื่อไหร่ 3. นอกจากทีมใน Google เองแล้ว จะมีลูกค้ารายอื่นมาใช้ชิป Ironwood อีกไหม 4. คอขวดของ Supply Chain จากที่เคยเป็นชิป มันจะย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่า เช่นหน่วยความจำ HBM หรือระบบ Network และข้อสุดท้าย Google จะประกาศสร้าง Data Center ยักษ์ใหญ่แห่งใหม่ที่ไหนบนโลก นี่คือ 5 เรื่องที่เราต้องตามติดกันเลยครับ
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ ว่าดีลนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวเทคโนโลยีธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการวางรากฐานโครงสร้างของโลก AI ไปอีกเป็น 10 ปีข้างหน้าเลย ว่ากันว่าใครที่เข้าใจเกมนี้ก่อน ก็จะเข้าใจทิศทางที่โลกกำลังจะหมุนไปก่อน และนั่นก็อาจหมายถึงโอกาสมหาศาลที่รอเราอยู่ข้างหน้าครับ
และนี่คือภาพใหญ่ของดีล Google กับ Foxconn ที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงความร่วมมือด้านการผลิต แต่ความจริงแล้ว มันคือหนึ่งในหมุดหมายสำคัญที่สุด ที่จะกำหนดความเร็วของยุค AI ในช่วง 10 ปีข้างหน้าเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วไม่ใช่แค่เรื่องชิปแรงแค่ไหน โมเดลใหญ่แค่ไหน หรือ GPU Generation ถัดไปจะออกเมื่อไหร่ แต่คือใครสามารถสร้าง Rack AI ได้เร็วกว่า ติดตั้งได้เร็วกว่า และขยาย Data Center ได้ไวกว่า ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ Google ต้องร่วมมือกับ Foxconn ผู้มีโรงงานระดับโลกที่ผลิตได้หลักพันตู้ต่อสัปดาห์ แบบที่บริษัทอื่นไม่มีทางทำได้ ดีลนี้จึงไม่ใช่แค่ผลต่อ Google หรือ Foxconn เท่านั้น แต่ยังสั่นสะเทือนทั้งระบบนิเวศ AI ตั้งแต่ Nvidia AMD OpenAI ผู้ให้บริการคลาวด์ไปจนถึงอุตสาหกรรมพลังงานและ Supply Chain ทั้งโลก ถ้าคุณดูจบมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณกำลังมองอนาคตแบบเดียวกันกับเรา คือเข้าใจว่า AI Infrastructure คือเข็มทิศสำคัญของเศรษฐกิจใหม่ และใครที่มองเห็นก่อน ย่อมได้เปรียบกว่าทั้งในเชิงความรู้และมุมมองการลงทุน เพราะฉะนั้นหากคุณอยากติดตามข่าวเชิงลึกแบบนี้ วิเคราะห์แบบครบภาพใหญ่ มองเห็นก่อนคนอื่น อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกมุมมองสำคัญของเทคโนโลยีและเศรษฐกิจโลก และย้ำอีกครั้งว่า คลิปนี้จัดทำเพื่อให้ข้อมูลและช่วยให้คุณมองเทรนด์ได้ชัดขึ้น ไม่ใช่คำแนะนำด้านการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจทุกครั้งนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม